สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอแนะนำเมนูอาหารกลางวันนะคะ ก็เลทนิดนึงเนาะ บ่ายโมงกว่าแล้ว เมื่อกี้ชิมไปนิดนึงแล้วละค่ะ คือก่อนจะปรุงเครื่องปรุงทั้งหมด รสชาติโอเคใช้ได้เลยนะคะ ใกล้เคียงกับบะหมี่ อันนี้คือบะหมี่เป็ดตุ๋นนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งเลือดทั้งเป็ด แล้วแล้วนี่ก็เส้นนะคะ เส้นจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ น่าทานไหมนะคะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เราสั่งไลน์แมนจากตลาดอตกนะคะ ใกล้ๆบ้านเลยค่ะ ก็ต้องลองชิมสักครั้งเนาะ เพราะว่าชิมน้ำแล้ว โอเค ใกล้เคียงกับเจ้าที่สาบสูญไปแล้วนะคะ แถวบางลำพูซึ่งเราเคยทานสมัยเด็กๆเด็กมากเลยค่ะ <laughs> ตั้งแต่ก่อนที่จะมีถนนข้าวสารอีกนะคะ เป็นก่อนคือข้าวสารนะมีมานานแล้วค่ะ แต่คือเขาร้านเนี้ยที่บางลำพูเขามีมาก่อน ถนนข้าวสารจะแปลงเป็นสภาพตลาดแบบนั้นนะคะ คือเป็นลักษณะถนนเงียบเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ อ่า โอเคค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยว ขอตัวไปทานกลางวันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ